เดี๋ยวป่ะ เยอะมากอ่ะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เอ้ยเดี๋ยวมาเลย
จอดจอดปุ้นของจอดปุ้น
มาทั้งทีม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
งามหัน
เจ้าของ
จานเมื่อไหร่
นี่คือเยอะอ่ะเนาะเป็นตั้งใจแล้วเป็นวาดรูปนักเลยนะ
กี่พันลูก
จะเลยค่ะ
เลยพัน
มารถบรรทุกคันใหญ่
ใช่เป็นพันแล้วเรามาติดที่โรงแรมนี่หมดเลย
ๆใช่ค่ะในห้อง
ดีมากดีมากเลย
ต้องเปรียบครับ
ปิ๊กแล้ว
ฮะวิ่งเลยนี่เลยโอ้บ่ได้มาเตรียมเนี่ย
เอาพอยิ่งออกมาได้
ไปไปไปเตรียมของหมแม่ผมครับมีแกลเลอรี่อยู่
แล้วมันขนาดไหนโอ้ขยันขนาดนั้นดี ดีทุกคน
ในห้องสมอในห้องโรงแรมเนี่ยแต่ละห้องมีทุกห้องครับ
เก่งเนาะคนเท่านี่เก่ง
นะครับ
คนเท่านี่เก่งเฮ้ย เฮ้ยหันหูแก้แต่มาหันหูแต่หันหู
เขียนเป็นพันๆอ่ะไม่ใช่ธรรมดานะ
จิ้มเอาจิ้มเอาเนาะ ดู แน่เฮ้ยคนเท่านี่แน่เฮ้ย ฮะ ยิ่งกว่าศิลปินกันนะบ่ะ
ยิ่งกว่า ยิ่งกว่ามืออาชีพ
นักกว่าศิลปิน
ไอ้งูว่าตามรูปรูปเดินเรียนมาพอ
เอออันนี้เป็นวาดเป็นพันๆโอ้โห นี่สโตกแล้วมันทำให้มีความสุขไงบางทีแกทำเนียบๆมาเยอะไงแกก็เบื่อ พอมาทำสโตกปั๊บเนี่ยแกอร่อยเลยอ่ะ เนี่ยอร่อยเลยเนี่ยปาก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  เยอะที่สุดนะเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยที่สุดแล้ว โอ้โห อ่าน่ะมันเงียบตายไปเฮ้ยหาเนี่ยหา
ยุ่งละยุ่งละยุ่งละ
เงียบโป๊ะเอาโป๊ะเอาเงียบ
ส่วนเนี้ยจะเป็นพี่ของเขา
เป็นสำหรับเด็กที่เรามอบทุนให้เมื่อตอนต้นปีค่ะ
เปิ้นเปิ้นมอบคุณให้ละออนนะครับแล้วเราเอาผูกให้เปิ้น
อ๋อ
ขอบคุณอาจารย์ละออนเทคโนนี่เด็กเทคโนแล้ว
เด็ก
เทคโนจริงไหม
ถ้ายังคือบ่เฮ้ย คนเรานี่ยังคือแต่บ่เฮ้ย เออ
น้ำท่วมน้ำเทิมไม่สนใจอ่ะทั้งคุณ
พอแล้ว
บ้านผมท่วมครับ
อ๋ออีนี่
ฮะ
ขึ้นนะ
ขึ้นขึ้นอากาศ
เดี๋ยวเป็นดีนะ
ตุยอีตุย เนาะ ปัดสีนี่นะ นี่ไหวนี่ล้ำนะ แข่งกันได้
ตอนนี้ยัง ยังว่าทั่วประเทศไทยเนาะ
อย่าแล้วไปไปเลยครับผมนะ ไข่จวนไปไหนกับไป ไปประจวนกันหนีออกบ้าน มาเส้นไหน มาเส้นไหน อ๋อ ที่เข้าไปดูนะเหรอ
ก็ไม่ดูแล
อ๋อ
ออกบ่อน้ำมันฟางครับ
อ๋อ
ห้องนายโยอยู่ไหนอะ ห้องนายโยอยู่ไหน
เฟรมเปล่าดิเอาเฟรมเปล่าดิเอาเฟรมเปล่าพี่เบี้ยวพี่เบี้ยวเอาเฟรมเปล่าดิ
ไม่เอาไม่เอา
อย่างนี้ดี
ไม่เปล่าไม่เอาไม่เปล่า
อย่างนี้ดี
เอาหน่อยเอาหน่อย
นี่ นี่นี่
เอาสักหน่อยดิ ไหนๆก็เล่นไหนๆแล้ว
นี่ดูรูปดูรูป
เอามามารูปอะไร เออโอ้โห งี้ก็ แจ๋วจังวะ
ผมหยุดเขียนแล้วนะ
เออ
ยกให้เลยใช่ไหม
เฮ้ยสุวิทย์ ประมูลงานนี้ไง
เอาไปได้ตังค์แล้ว
เอาไปประมูลนั้นน้ำท่วมไม่ได้
งานน้ำท่วม
ถ่ายด้วยถ่ายวิดีโอด้วย
ก็คือเอาผสม
ผมอยู่นะพี่เหลือเซ็นข้างหนึ่งผมเซ็นข้างหนึ่ง
โอ้ เยอะเลยเนี่ย
ทำคนที่มีของ
มีครับ
ครับพรุ่งนี้
เอาลงไป เหี้ย พอแล้ว
ลายเซ็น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  โอ้โห เซ็นตรงนี้ดีกว่าพี่
เนี่ยมึงเก็บไว้ดิ
ไม่พี่พี่
เอาไหนมึงเอาตรงไหน
เซ็นตรงนี้
ปุ๊บไม่ได้มั้ง
ไม่ตรงนี้มันไม่สมบูรณ์ไง
อ่ะ
มันไม่สมบูรณ์ไง
นะ
เออ แต่เจมีบอกพี่ปุ๋ยจอง เดี๋ยวผมยกทางนิดเดียว
เดี๋ยวเบี้ยวเยอะใส่เลย
น่าจะอยู่ด้วยกัน
นะ
อันนั้นค่ะ
เสร็จแล้วเหรอ่ะโอ้
รูปดอยหลวงค่ะ
อ๋อได้หลวงเหรอ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเบี้ยวมัน
เป็นผู้หญิง
เดี๋ยวเบี้ยวมันเว้นนู่นเว้นนี่ก็ดูดีเลย เดี๋ยวนะ
ถ้าตั้งใจแล้วมันไม่ถูก
เออเดี๋ยวมึงเว้นนู่นเว้นนี่แม่งสวยเลย
แกะทางนิดเดียว
เออใช้ได้เลย
ผมเป็นหลังเลยครับ
หลังแล้วโอ้หลายผู้ก็หลายผู้เป็นมีนักอยู่นะ
เป็นประมาณเอาส่วนตัวไปครับเคมียมสอง
มันเอาเฟรมมาคนเดียว
ที่สามมีคนเดินสองอัน
ม่วนจังม่วนอยู่ม่วนอยู่ ม่วนอยู่
มันเขียนไม่ติด
เข้าไปลงอ่ะอ่ะเอาลงนะ
สวัสดีครับ
ไปเลี้ยง
สวัสดีครับ
นอนไปไหน รูปหมูมามา รวมหมูเลยเฮ้ยมารวมหมูหน่อย
อาจารย์อยู่ที่นี่
เอาเนี่ยเนี่ยมา เอาเนี่ยเนี่ย
แบบแบบนั่งที่เดิมแบบแบบเดิม
คนงามตัว มาฝั่งนี้น้อยนึง เอาไปน้ำพุดหน่อยเฮ้ย โชคดี